กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา 100 น้องมาใน EP ที่ 13 นะคะ วันนี้ EP ที่ 13 นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 096-661-9128 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ EP ที่ 13 น้องก็มีรายการพิเศษมาให้ด้วยนะคะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจจะรับชมรายการพิเศษก็อย่าลืมดูกันให้จบคลิปนะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่เพิ่งเคยรับชมช่องของน้องนะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เพื่อที่คลิปใหม่ๆจะเด้งหน้าฟีดพี่ๆนะคะ พี่ๆจะได้มีพระสวยๆรับชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็จะมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ เรามาเริ่มกันที่พระเนื้อดินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา 100 บาทนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ 50 บาทนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ นี่ก็จะเลี่ยมใส่กรอบไปให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ รายการที่ 2 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเก็บชอบสะสมนะคะ นี่รายการที่ 3 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่ 4 นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่ รายการที่ 4 นะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ ฐานนะคะพี่ๆค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 5 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระปิดตานะคะ ผงพายกุมารนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ จากวัดระหารไร่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ ใส่กล่องมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่มาดูด้านในกันดีกว่านะคะ รายการที่5นะคะรายการนี้ นี่นะคะ นี่ด้านหลังก็จะฝังพลอยไปด้วยนะคะสวยๆเลยนะคะ รายการที่5นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะนี่ จะเป็น หลวงพ่อปานนะคะขี่ครุฑนะคะนี่ รายการที่6นะคะ นี่นะคะรายการที่6นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่7นะคะ นี่เลยนะคะรายการที่7นะคะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่รายการนี้นะคะก็จะเก่าๆมาเลยนะคะ รายการที่7นะคะ ราคา100บาทนะคะ นี่นะคะฐานก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะพระสมเด็จนะคะจะเลี่ยมใส่กรอบเงินไปให้แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะรายการที่8นะคะราคา100บาทนะคะก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ50บาทนะคะจะซื้อ1องค์2องค์หรือ3องค์ก็ค่าส่ง50บาทแบบเหมาๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่9นะคะ นี่เลยค่ะรายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตานะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรายการที่9นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่10นะคะ นี่นะคะรายการที่10นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสีดำก็ตัดกับสีทองแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากอุดหนุนน้องก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะรายการที่10นะคะสวยๆแบบนี้ราคา100บาทเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่11นะคะ นี่เลยค่ะรายการที่11นะคะ นี่เป็นพระสวยๆเก่าๆ แบบนี้เลยนะคะ เก่าเก็บเหมาะสำหรับเก็บสะสมเลยนะคะรายการที่11นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 12 นะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นพระหลวงปู่ศุขนะคะเนื้อหาก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่รายการที่ 12 นะคะ ราคา100บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 13 นะคะ นี่นะคะเป็นพระปิดตานะคะ นี่นะคะรายการที่ 13 นะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะนี่ก็จะด้านหลังนะคะ รายการที่ 13 นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะโทรกันเข้ามาได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 096-6619128 นะคะ ต่อไปนะคะนี่นะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะนี่ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ วัดบ้านแหลมนะคะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมนะคะรายการที่ 14 นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการที่ 15 นะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นพระปิดตานะคะเลี่ยมใส่กรอบสีดำไปสวยๆเลยนะคะ นี่ดู เคร่งดูขรึมดู ขลังด้วยนะคะนี่ กรอบสีดำนะคะ นี่นะคะกรอบทรงพระเลยนะคะรายการนี้ พระปิดตาเก่าๆนี่นะคะรายการที่ 15 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 16 นะคะ นี่เลยนะคะรายการที่ 16 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ 16 นะคะ จากจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ นี่นะคะรายการที่ 16 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 17 นะคะ นี่นะคะรายการนี้ รายการที่ 17 นะคะจะเป็นเหรียญเก่าๆเลยนะคะ กลมๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆล้อธรรมจักรหรือเปล่าคะพี่ๆค่ะถ้าน้องจำไม่ผิดนะคะนี่นะคะรายการที่ 17 นะคะ ก็จะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 18 นะคะ นี่นะคะจะเป็นรายการที่18นะคะก็จะเป็นรูปหล่อนะคะ นี่รูปหล่อนะคะรายการที่18นะคะ ครบ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ ราคา100บาทนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ EP ที่13นะคะช่วงท้ายคลิปนะคะน้องก็จะมีเป็นรายการพิเศษมาให้พี่ๆรับชมกันด้วยนะคะพี่ๆก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้นนะคะ นี่นะคะต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่19นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะรุ่นอายุ82ปีนะคะพ.ศ. 2503นะคะ เป็นเหรียญสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะรายการที่19นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่20นะคะ นี่นะคะ จะเป็นเหรียญพ่อโตนะคะ รายการที่20นะคะ ก็จะเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คนขายก็สวยเหรียญก็สวยโอ้โหช่างส่งกันจริงๆเลยนะคะ รายการที่20นะคะรายการนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่21นะคะ นี่นะคะรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะปกใบโพนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ องค์ใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชื่นชอบก็อุดหนุนน้องกันได้นะคะในราคาเป็นกันเองนะคะแบ่งปันแค่ราคา100บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะฝังพลอยด้วยนิดหน่อยนะคะสวยๆเลยนะคะรายการที่21นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่22นะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะนี่เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านข้างนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ รุ่นปฏิสังขรณ์ในอุโบสถนะคะนี่ รายการที่22นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่23นะคะเป็นพระปิดตาค่ะ นี่นะคะเป็นพระปิดตาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ เงาเงาเล่นแสงอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรายการที่23นะคะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่24ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นเหรียญนางกวักนะคะ นี่นะคะเหรียญนางกวักนะคะรายการที่24เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะ
อยู่จ้ะ
นี่จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะด้านข้าง
ค่ะ
นี่นะคะด้านหลังนะคะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 26 นะคะ นี่เลยนะคะเป็นเหรียญ โอ้โห เก่าเลยนะคะนี่ น้องมองชื่อพระไม่เห็นเลยนะคะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านข้างนะคะ นี่นะคะด้านหลังก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคาแค่100 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 27 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระปิดตานะคะ รายการอันเล็กๆนะคะ รายการนี้ รายการที่ 27 นะคะ กระทัดรัดเลยนะคะ รายการนี้ พระปิดตานะคะ รายการที่ 27 นะคะ นี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 28 นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ จะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะ ก็จะเก่าๆเหมือนกันเลยนะคะนี่ รายการที่ 28 นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ EP ที่ 13 นะคะ ช่วงท้ายรายการเนาะก็จะมีเป็นรายการพิเศษมาให้พี่ๆรับชมกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนี่ค่ะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 29 นะคะ นี่นะคะด้านข้างนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 30 นะคะ นี่แหละค่ะ รายการที่ 30 นะคะ จะเป็นเหรียญพระธรรมรังสีนะคะ ดูสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้ สวยจริงๆนะคะพี่ๆ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ จะเป็นปี 2502 นะคะ รายการที่ 30 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 31 นะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นพระโกเก่านะคะ เนื้อดินนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่32นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่32นะคะ จะเป็นเหรียญสีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ รายการนี้น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าชื่ออะไรนะคะนี่ แต่สวยมากเลยนะคะ นี่รายการที่32นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่33นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ นี่นะคะ รายการที่33นะคะ วัดสะแกนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญสีทองทองแบบนี้นะคะ สีทองก็เรียกว่าอะไรคะพี่ สีทองแดงหรือเปล่าคะนี่ ราคา100บาทเท่านั้นนะคะนี่ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 096-661-9128 นะคะ วันนี้ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100 น้องมาใน EP ที่ 13 นะคะ EP ที่ 13 นะคะพี่ๆจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สุดพิเศษเลยนะคะ น้องก็จะมีรายการพิเศษมาให้ช่วงท้ายคลิปพี่ๆก็อดใจรอกันอีกสักนิดนึงนะคะ พี่ท่านใดช้าอดหมดเลยนะคะ รายการพิเศษน้องมีมาไม่บ่อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมารับชมรายการที่34กันเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่34ก็จะเป็นพระปิดตาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พร้อมคล้องคอได้เลยนะคะ อันนี้ทำมาแน่นหนานะคะ นี่ไม่หลุดแน่นอนนะคะ รายการที่34นะคะ ราคา100บาทนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่ง50บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่35นะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ วัดประดูชิมพีก็จะใส่กล่องมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะฝังตะกรุดไปให้นะคะ นี่นะคะ รายการที่35นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคาแค่100บาทเท่านั้นนะคะ ใส่กล่องไปให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าเป็นของขวัญปีใหม่นี่ก็เหมาะเลยนะคะนี่ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่36นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นพระปิดตาเช่นเดียวกันนะคะ จะว่าเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ รายการนี้ นี่มีคราบกรุคราบอะไรเอ่ยนะคะนี่ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ นี่นะคะด้านล่างนะคะ รายการที่36นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่37นะคะ นี่นะคะ รายการที่37นะคะ นี่นะคะพระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ รายการที่37นะคะ ราคา100บาทนะคะ นี่นะคะด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่38นะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่38นะคะ ก็จะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะด้านข้างด้านหลังก็จะเป็น นี่นะคะ เขียนยันไปแบบนี้นะคะ รายการที่38นะคะ ราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่39ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปหล่อพระเก่าๆนะคะ รายการที่39นะคะ นี่เก่าๆ เนื้อหาน่าเก็บนะคะ นี่ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่39นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่40นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมใส่กรอบสีทอง ด้านหน้าก็จะฝังเพชรสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะแอบลงยานิดหน่อยนะคะ นี่ในราคา100บาทคุ้มๆเลยนะคะ ได้ทั้งพระเลี่ยมกรอบไปเลยสวยๆด้วยก็พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ รายการที่40นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่41นะคะ นี่นะคะ รายการที่41นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ41นะคะ ราคา100บาทนะคะ รายการนี้ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่42นะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านบนก็จะเป็น ใบโพนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> นี่นะคะด้านหลังนะคะ รายการที่42นะคะ ราคา100บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่43นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นเบี้ยแก้นะคะ หลวงปู่เจือนะคะ นี่นะคะ มีคาถาใช้เบี้ยแก้มาให้ด้วยนะคะ นี่นะคะเบี้ยแก้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่มีคาถามาพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขลังๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 43 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 44 นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ รุ่นมหาโชคนะคะ ของหลวงพ่อเกษมนะคะ ใส่กล่องไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นพระปิดตาสีออกเงินเงินนะคะ ใส่กล่องกำมะหยี่พื้นหลังสีน้ำตาลขี้ม้าหรือเปล่าคะนี่น้ำตาลเข้มๆดำๆนะคะ ตัดกับพระสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่ 44 นะคะ สวยๆเลยนะคะ ในราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ วัดกำแพงบางขุนเทียนนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ รายการนี้เป็นรุ่นที่ 1 นะคะ ปีพ.ศ. 2478 นะคะ ก็จะใส่กล่องไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในราคาแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อไปก็จะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 45 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สแกน QR code เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับรายการ 100 บาทแล้วก็หมดไปแล้วนะคะ มีตั้งแต่รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 45 เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูรายการพิเศษกันนะคะ ราคา 300 บาทนะคะ รายการพิเศษจะราคา 300 บาทนะคะ จะตั้งแต่รายการที่ 46 ขึ้นไปนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมกันนะคะ โทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้เลยนะคะ เราก็จะมาดูรายการพิเศษกันเลยนะคะ รายการพิเศษเราก็เริ่มที่อันนี้กันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมนะคะ ใส่กรอบเงินไปสวยๆเลยนะคะ นี่ พระสมเด็จเก่าๆนะคะ นี่นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ รายการที่ 46 นะคะ จะมีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ ก็จะเลี่ยมใส่กรอบไปเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นหกเหลี่ยมนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ราคา300บาทนะคะ นี่ด้านหลังแบบนี้น้องก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยนะคะ แปลกใหม่มากเลยนะคะ รายการที่47นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่48นะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการนี้300บาทเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่48นะคะ รุ่นอายุ82ปีนะคะ ปี2503นะคะ นี่นะคะ รายการที่48นะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ วันนี้ EP ที่13นะคะ พี่ๆจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP กันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมใส่กรอบเงินไปนะคะ รายการที่49นะคะ พระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะดูค่ะ นี่นะคะ รายการนี้300บาทนะคะ รายการที่49นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่50นะคะ นี่เลยค่ะ พี่ๆดูรายละเอียดกันดีๆนะคะ เป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะคะ รายการที่50นะคะ ราคา300บาทนะคะ รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะคะ เลี่ยมใส่ขอบเงินสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา300บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีค่าจัดส่ง50บาทนะคะ50บาทนี่ก็เหมาๆเลยนะคะ กี่องค์ก็ได้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ รายการนี้300บาทนะคะ รายการที่50นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100บาทนะคะ น้องก็มีมาให้พี่ๆเลือกชมทั้งหมด50รายการกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการที่46ถึงรายการที่50นะคะ ราคา300บาทนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นรายการธรรมดานะคะ ราคา100บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจอยากจะอุดหนุนน้องเพื่อเป็นการส่งเสริมการศึกษาก็อุดหนุนน้องกันได้เลยนะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ